Welcome back, ladies and gentlemen. Fight number 3 here will be fought at 60 kilograms between Italy and Thailand. Let's meet our first female fighter here from the blue corner. She is 24 years of age, stands 166 centimeters tall, with a fight record of 23 fights with 16 wins. Please put your hands together for Lena Knocker from Italy. และนักมวยจากมุมแดงครับ อายุ 23 ปีจาก101ประเทศไทย สูง 176 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 34 ไฟต์ชนะ 25 และเสมอ 1 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับเพชรสายฟ้า สอสมหมาย from Thailand. เชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณปิตินัทน้อยเจริญ
คู่นี้เป็นมวยหญิงนะครับพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมเพชรสายฟ้าสอสมหมายวันนี้พบกับนักมวยจากอิตาลีเลน่า น็อกเกอร์
หน้าจอเทียบสัดส่วนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพชรสายฟ้าสอสมหมายครับ ในทีมของคุณสมหมายบางกะปิครับคุณสมหมายสกุลเมตตาครับเป็นหัวหน้าคณะ จาก101ครับวัย23 ปี176 34 ชนะ 25 ครับ
เคยโชว์ฟอร์มมาแล้วนะครับกับที่นี่2ครั้งนะครับสำหรับเพชรสายฟ้าสอสมหมายครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเธอวันนี้ครับเป็นนักมวยจากอิตาลีครับเลน่า น็อกเกอร์ครับวัย 24 ปีดีกรีไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมเปี้ยนของเวทีมวยราวัยแล้วก็เวทีมวยป่าตองนะครับ วัย 24 ปีโอ้โหดูหน้าตาหวานจริงๆครับ สูง 166 เซนติเมตรครับและสัปดาห์หน้าครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งนางฟ้าครับ เรียงหน้ากันเข้ามาเลยครับ3นางฟ้า3 Angel 3 Angel ครับดังก้องฟ้าสาวสิงห์แล้วก็น้องบิวทอเทพสุทินนะครับในมวย hardcore มวยพันดุครับเสาร์ 12 ธันวาคมเสาร์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ติดตามนะครับ นี่สาวสวย3สไตล์นะครับเสาร์หน้า 12 ธันวาคมเราเจอกัน ทุกคนนี่ดีกรีระดับแชมป์ประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ
และต้องถือ
ติดตามครับแฟนๆครับ ใส่โกลฟด้วยใช่ไหมคุณมารุต วันเสาร์นี่ต้องใส่สวมโกลฟนะครับ
สวมโกลฟเปิดนิ้วนะครับโอ้โหรับรองครับมันระเบิดระเบ้อแน่นอนครับส่วนเลน่าล็อกเกอร์นะครับที่เรียนค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับสูง166เซนติเมตร23
ครับ
ครั้งชนะ16 แพ้ 7 ครั้งครับมาจากไทเกอร์มวยไทย
หน้าที่ของอาจารย์ปิตินัทน้อยเจริญครับบนเวที ถ้าบอกว่ามาจากไทเกอร์มวยไทยนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอีกรายหนึ่งนะครับ คนออกกำลังกายนี่ดูหน้าตาผิวพรรณนี่มันสดชื่นจริงๆครับคุณมารุตครับ ติดตามนะครับนี่เป็น101กับทางด้านของอิตาลีครับสู้กันคู่ที่3แล้วครับคะแนน1น็อก1ครับคู่นี้คู่3ครับ
ถ้าจำกันได้ครับคุณเชื้อชายครับเพชรสายฟ้านี่ไฟที่แล้วนี่ไหลหลุดครับ ต่อยมวย hardcore
ครับติดตามนะครับ ก็เคยไปสอบถามนะครับว่าเคยหลุดมาแล้วนะครับ หลุดแล้วดึงเองสวมเองครับเอาหัวไหล่กดกับเชือกเข้าเองครับ ไปบนเวทีครับวันนี้จะเป็นเหมือนวันนั้นหรือเปล่าโอ้โหดูครับ ทรงผมเท่ระเบิดเถิดเทิงครับเลน่า แล้วดูลีลาครับดูครับ ทักษะการวางแข้งแทงเข่าอาครับ
แหมเตะหนักใช้ได้เลยครับเพชรสายฟ้าครับ เดินหน้าเข้าไปครับเลน่าน็อกเกอร์วันนี้มาเยือนที่นี่เป็นครั้งแรกครับ เจอกับเพชรสายฟ้า ใช้แข้งขวาเป็นใบเบิกทางครับทางด้านของเพชรสายฟ้า
เอาครับจอมตะลุยอีกคนหนึ่งครับดูทรงของเลน่า ไม่น่าจะธรรมดาใช่แล้วครับ ดูทักษะการบู๊การออกอาวุธ อายุอานามก็ไม่ห่างครับเรา23เลน่า24นะครับ เอาครับ แล้วดูเขาฉายครับ มาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้โห
เรียบร้อยครับ หลับคากำปั้นเลยครับ ไม่ต้องนับแล้วครับโอ้โหดุจริงๆครับวันนี้เปรี้ยงเดียวครับ โอ้โหตาค้างเลยครับเพชรสายฟ้าสอสมหมาย เอาละครับ
โอ้ดูครับเข้ามาดูอาการเพื่อนครับเลน่าน็อกเกอร์ครับ
ไม่ต้องห่วงครับทีมแพทย์มืออาชีพครับ ครับพี่หมอคณิตคุณน้าต้องช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับ แม่จังหวะจะแทงเข่าหรือเปล่าครับอย่างที่เรียนไว้ครับไม่ธรรมดาครับ ไม่ต้องห่วงฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้วตอนนี้โอ้โหปากคอนี่แตกเลยครับ
ไปดูภาพช้าครับ
ไปดูภาพช้าก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นครับนี่เตะเขาอยู่ดีๆครับ แล้วดูจังหวะสวนครับนี่เตะเกือบโดนก้านคอครับ เจอกำปั้นไหนครับไม่ครับโอ้ยจังหวะจะแทงซ้ายครับเจอขวาบวกเข้าไปครับ โอ้โหดูครับมุมล่างครับปังเข้าไปครับช้อนโอ้ยขาพับ นี่ครับ โอ้โหดูครับจังหวะจะแทงซ้ายเจอขวาบวกครับหล่นเลยครับ นี่นะครับความดุดันความร้ายกาจของชาวต่างชาติครับโดยเฉพาะพลังกำปั้นครับ แม่ เผลอไผลไม่ได้ทีเดียวครับ โอ้โหนอกจากสวยแล้วกำปั้นหนักแรงด้วยครับเรน่าจากอิตาลีไทเกอร์มวยไทยดูครับรอยยิ้มยังหวานยังสวยเลยครับพบแมทธิวดีนครับ
And ladies and gentlemen, I give you our winner here by way of knockout in round number one. Please give it up for the blue corner, Italy, Lena Knocker. โอ้โห พลังกำปั้นของเธอนี่สุดยอดจริงๆครับ รับกลางอากาศเลยนะฮะสำหรับมวยจากประเทศไทยครับ โอ้โห เลน่าจัดเต็มจริง ๆ ครับน็อกกันเร็วนะฮะ นี่น็อกยกแรกถึง 2 คู่เลยทีเดียวฮะ นานๆจะมีทีจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปครับ วันนี้สงสัยจะยาวครับ จะน็อกอีกสักกี่คู่ฮะ รอลุ้นดูที่ช่อง 8 มวยไทยซุปเปอร์แชมป์สักครู่เดียว
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์